ตกใจเหมือนกันนะฮะทำคลิปเก้า fact เก้าเรื่องจริงของศึกประลองเจ้ายุทธภพไปแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีเกินคาดครับก็เลยมาทำต่อให้ชมเลยนะฮะเป็นคลิปที่รวมศึกชิงเจ้ายุทธภพทุกครั้งที่เกิดขึ้นในเรื่องดราก้อนบอลอาจจะมีในเนื้อเรื่องหลักหรือว่ามีในเนื้อเรื่องเสริมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละจุดเลยนะฮะแต่เอาเป็นว่าสรุปครบถ้วนไปเลยจะได้รู้กันในคลิปนี้ การแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพหรือบ้างก็เรียกว่าศึกประลองเจ้ายุทธภพนั้นมีมาอย่างยาวนานโดยจัดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งเป็นเจ้าภาพตามประวัติศาสตร์แล้วเดิมทีจัดขึ้นทุกๆห้าปีแต่เปลี่ยนเป็นทุกๆสามปีผู้ชนะในการแข่งขันยุคแรกจะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน เซนีเป็นเงินสดๆเลยหลังจบรายการนะแต่ต่อมาเพิ่มเป็นสิบล้านเซนีและมีการส่งเงินไปให้ภายหลังแต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่าเงินนั่นก็คือศักดิ์ศรีของการเป็นแชมป์โลกที่ได้ชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งแห่งยุทธภพโกฮังเคยไล่ลำดับเงินรางวัลในงานประลองครั้งที่ยี่สิบห้าให้ฟังครับผู้ชนะได้สิบล้านเซนีอันดับสองได้ห้าล้านเซนีอันดับสาม สามล้านเซนีอันดับสี่ สองล้านเซนีและอันดับห้า หนึ่งล้านเซนีกติกาก็ง่ายแสนง่ายนะทำให้คู่ต่อสู้ตกเวทีหรือน็อกจนนับถึงสิบอีกฝ่ายที่ทำได้ก็ชนะไปเลยผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองส่วนครับคือรอบคัดเลือกนะฮะและก็รอบแปดคนสุดท้ายโดยการแข่งรอบคัดเลือกเนี่ยจะเป็นการจับฉลากต่อสู้ในอาคารแบบปิดไม่มีผู้ชมครับเจอกันไปเรื่อยๆจนเหลือแปดคนแล้วก็ถือว่างานเริ่มอย่างเป็นทางการแต่ช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วแต่ปีที่จัดนะครับพูดมาเยอะอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดสักเท่าไหร่งั้นมาดูการแข่งขันในแต่ละปีกันเลยขอเน้นย้ำเฉพาะที่มีจัดขึ้นจริงๆนะฮะส่วนพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือแชมป์ในอดีตเนี่ยผมมีข้อมูลเอาไว้ในคลิปหนึ่งก็คือเก้า fact เก้าเรื่องจริงของศึกชิงเจ้ายุทธภพไปหาดูย้อนหลังกันได้ตามลิงก์นี้เลยโอเคครับเริ่มกันที่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะเซียนเต่าได้นำลูกศิษย์ทั้งสองเข้าร่วมเปิดซิงให้ได้รู้ว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่เหลือเกินผู้สมัครทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนคัดเหลือแปดรอบแรกครับคูริลินสามารถเอาชนะแบคทีเรียนแมนนักสู้พลังเหม็นผู้ใช้ความสกปรกทุกอย่างโจมตีแต่ไม่ได้ผลนะเพราะคูริลินนึกขึ้นได้หลังจากที่โกคูบอกเขาว่านายจะได้กลิ่นได้ยังไงล่ะนายไม่มีจมูกเขาก็เลยลุกขึ้นสู้แล้วก็ผ่านเข้ารอบแจ็คกี้ชุนนักสู้คนนี้หน้าตาคุ้นๆเอาเธออย่าสงสัยมากเลยก็คงเป็นนักสู้วัยชราที่เก่งกาจเหมือนท่านเซียนเต่านั่นแหละเหมือนมากเหมือนจริงๆคุณปู่เจอกับหยำฉาครับพ่อหนุ่มหมาป่าขี้เหงาที่ฝึกฝนมาจนได้ที่แต่ฝีมือเนี่ยต่างกันเกินไปแจ็คกี้ชุนเอาชนะไปได้คู่ต่อมาครับรันฟางสาวน้อยสุดเซ็กซี่เจอกับนักบวชนามุแบบนี้จะสู้กันยังไงตะบะแตกพอดีแล้วท่าไม้ตายของรันฟางครับมันก็ช่างทำลายสมาธิของชายหนุ่มซะเหลือเกินด้วยการถอดทีละชิ้นทีละชิ้นว่าบิวซะขนาดนี้ก็อย่าไปมองสินามุก็ผ่านมาได้ด้วยความสงบสยบสาวสวยคู่ที่สี่ครับโกคูปะทะสัตว์ประหลาดกิรันนะครับนี่ไม่ใช่งานง่ายเลยที่ต้องมาเจอกับนักสู้จอมเกเรแบบนี้ซึ่งกิรันเองเกือบจะแพ้ตกเวทีไปแล้วแต่ก็มีปีกครับก็เลยบินกลับมาได้ด้านโกคูก็เกือบตกเวทีเหมือนกันแต่เรียกเมฆสีทองมารับเอ๊ะได้เดี๋ยวแล้วเนี่ยทำเอางงไปทั้งสนามแต่กรรมการก็หยวนๆครับให้แข่งต่อกิรันก็ใช้ยางม้วนที่แข็งแกร่งเนี่ยรัดร่างของโกคูเอาไว้แล้วตอนนั้นเองครับหางของโกคูงอกขึ้นมาใหม่ทำเอากีรันตกใจแถมเขายังทำลายยางม้วนออกด้วยพละกำลังที่ฟื้นคืนมากีรันถึงก็ต้องยอมแพ้เลยนี่เราสู้กับใครอยู่วะเนี่ยรอบต่อมาผู้เฒ่าเต่าที่เจอกับลูกศิษย์อย่างคูริลินเฮ้ยใช่ที่ไหนแล้วมันแจ็คกี้ชุน ปู่แจ็คกี้จัดการหลวงจีนน้อยได้อยู่หมัดครับแต่ดันแพ้ทางความทะลึ่งไปบ้างเหมือนกันคูริลินก็เหมือนจะรู้ใจครับเอากกนมาเป็นเหยื่อล่อซัดปู่กระเด็นออกนอกเวทีแต่เขาก็ใช้พลังคลื่นเต่าดีดตัวกลับมาได้ปิดฉากคูริลินทันทีเป็นฝ่ายชนะยังยังนี่ยังไม่สงสัยกันอีกเหรอส่วนโกคูครับได้เจอกับนามุที่งัดเอาไม้เด็ดอย่างหมัดอรหันต์มาใช้เป็นท่าไม้ตายโจมตีจากทางอากาศทำมือเป็นกากบาทอัดเข้าเต็มๆนะแต่โกคูก็แก้เกมได้กระโดดสวนทางตามขึ้นไปแล้วก็ขาลงเนี่ยมาดักรอจังหวะเตะนามุตกเวทีรอบชิงชนะเลิศครับโกคูเจอกับแจ็คกี้ชุนเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแลกกันไปหลายกระบวนท่าโกคูเสียทีหมัดสายฟ้าใต้หล้าแต่เนื่องด้วยสู้กันนานจนเย็นยามค่ำมืดพระจันทร์ขึ้นครับโกคูไปเห็นพระจันทร์เต็มดวงจึงได้กลายร่างเป็นลิงยักษ์อาละวาดอีกครั้งแต่ปู่แจ็คกี้เนี่ยเคยรู้เรื่องราวนี้มาบ้างจึงได้ใช้สุดยอดพลังคลื่นเต่าทำลายไปไม่ใช่ทำลายโกคูนะทำลายพระจันทร์โอ้โห Amazing หลังจากนั้นต่างฝ่ายก็ต่างลุกขึ้นมาสู้กันต่อแลกหมัดเตะต่อยกันไปจนร่วงทั้งคู่กรรมการจึงออกกฎว่าใครที่ลุกขึ้นมาโพสท่าน่ารักน่ารักแล้วบอกว่าชนะได้ก่อนเนี่ยก็จะชนะไปจริงๆเลยโกคูลุกขึ้นมาก่อนครับแต่ไม่ยอมพูดนะฮะแล้วก็ล้มพับไปจากนั้นแจ็คกี้ชุนลุกขึ้นมาทีหลังแต่ทำท่าตามขั้นตอนเป๊ะก็เลยได้เป็นแชมป์ในปีนี้ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมาในครั้งที่ ยี่สิบสอง ครับมีผู้เข้าสมัครทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนด้วยกันคัดเหลือ แปด เช่นเดิมเหล่าศิษย์สำนักเต่าเริ่มวิชาแก่กล้าครับแต่ทว่าครั้งนี้มีสำนักคู่แข่งอย่างสำนักกระเรียนส่งตัวแทนมาด้วยรอบคัดเลือกเนี่ยทุกคนก็ผ่านมาได้ไม่มีปัญหาจนถึงรอบ แปด คนสุดท้ายเทนชินฮังจากสำนักกระเรียนปะทะหยำฉาศิษย์ใหม่จากสำนักเต่าสองคนนี้เถียงกันมาตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรกครับสู้กันสมน้ำสมเนื้อนะครับเฮียหยำฉาได้ใช้พลังคลื่นเต่าครั้งแรกให้ได้เห็นกันด้วยแต่โดนเทนชินฮังดีดกลับหลังจากนั้นหยำฉาพลาดท่าโดนคุณเทนกระโดดหักขาไปเรียบร้อยตกรอบเพราะว่าไม่สามารถสู้ต่อได้คู่ที่สองครับแจ็คกี้ชุนแชมป์เก่าเจอกับหมาป่ามนุษย์แมนวูฟนะฮะเอ๊ะยังไงกันเนี่ยเขามีแต่มนุษย์หมาป่าไอ้นี่หมาป่ามนุษย์เพราะว่าตอนเห็นพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันจะกลายเป็นมนุษย์สลับกันแล้วจำได้ไหมล่ะครับแจ็คกี้ชุนเนี่ยได้ทำลายพระจันทร์ไปในการแข่งครั้งที่แล้วเจ้านี่มันก็เลยแค้นอยากจะมาจัดการแจ็คกี้ชุนเพราะว่ามันจะกลับร่างเป็นคนปกติไม่ได้ต่อไปแล้วแจ็คกี้ชุนอาศัยช่องว่างครับโยนกระดูกให้คาบอ้าวตกรอบซะงั้นแต่นั่นแหละพอแจ็คกี้ชุนได้รู้เรื่องครับเขาก็เลยช่วยเหลือโดยการเอาหัวกลมๆของเจ้าคูริลินเนี่ยมาเป็นพระจันทร์แทนแล้วก็สะกดจิตจนหมาป่ามนุษย์ได้เป็นมนุษย์สมใจหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้เลยคู่ที่สามครับเจ้าสื่อจากสำนักกระเรียนนะฮะปะทะกับคูริลินจากสำนักเต่าอีกคู่หนึ่งที่รูปร่างใกล้เคียงฝีมือใกล้เคียงเจ้าสื่อถนัดด้านพลังจิตและพลังดัชนีส่วนคูริลินก็ฝึกฝนพลังคลื่นเต่ามาแล้วเขากระโดดหลบท่าโจมตีของเจ้าสื่อและสวนกลับด้วยพลังคลื่นเต่าจนเจ้าสื่อตกเวทีคู่ที่สี่ครับโกคูรองแชมป์เก่านะเจอกับพัมพุทธนักสู้มวยไทยคนดังที่เชี่ยวชาญการต่อสู้และมีชื่อเสียงเป็นดาราด้วยพัมพุทธเนี่ยโมตโมโอ้อวดพังข้าวของโชว์พลังแต่เจอโกคูสวนที่เดียวจอดซึ่งจริงๆเนี่ยคือการ combo ทั้งหมัดทั้งเตะเข้าไปสามทีสี่ทีติดติดกันนะแต่คนมองไม่ทันเพราะว่าโกคูรวดเร็วมากรอบต่อมาเทนชินฮังปะทะแจ็คกี้ชุนเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดครับและคุณเทนก็ได้รู้ว่าเบื้องหลังของตาแก่นี้คือใคร เขาจึงได้อัดใส่เต็มที่ใช้ทั้งหมัดตะวันและช็อกคู่แข่งด้วยพลังคลื่นเต่าที่ขโมยมาดื้อๆหลังเห็นยำฉาใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทางแจ็คกี้ชุนเองครับแม้จะรับมือไว้ได้แต่เขาก็เลือกที่จะเดินลงเวทีไปเองยอมแพ้ให้เทนชินฮังเนี่ยเข้ารอบชิงต่อมาสองศิษย์สำนักเต่าเพื่อนรักอย่างโกคูและคูริลินเจอกันเองนะครับโกคูนั้นได้ไปฝึกเพิ่มเติมมาจากท่านคารินจนเหนือกว่าคูริลินแล้วแต่คูริลินก็รู้จุดอ่อนที่หางของโกคูซะเมื่อไหร่ละเขาฝึกหางจนแข็งแกร่งและจะไม่ได้ผลแล้วโกคูก็ใช้ความเร็วนะฮะวิ่งหลอกล่อแล้วก็ซัดคูริลินตกเวทีในเสี้ยววินาทีรอบชิงชนะเลิศครับโกคูปะทะเทนชินฮังเขาก็งัดไม้เด็ดมาใช้ทั้งหมดเลยนะมีทั้งหมัดสี่มืออะไรต่อมีอะไรเซนกระเรียนเองจะขี้โกงช่วยลูกศิษย์ครับให้เจ้าสื่อใช้พลังจิตแต่ผู้เฒ่าเต่าก็ช่วยซัดพลังคลื่นเต่ากระเด็นเทนชินฮังเองก็อยากสู้ด้วยฝีมือของตัวเองมากกว่ามาจนกระทั่งใช้ท่าระเบิดพลังหรือปืนใหญ่พลังจิตท่าประจำตัวที่รุนแรงมากและท่านี้มันอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตเทนชินฮังได้เหินฟ้าบินขึ้นไปเล็งเป้าปล่อยสุดยอดพลังแต่เป้าหมายคือทำลายเวทีนะฮะส่วนโกคูก็ได้แต่กระโดดหลบให้สูงที่สุดเพื่อถ่วงเวลาช่วงที่คุยกันอยู่บนท้องฟ้าครับโกคูก็ได้ใช้พลังคลื่นเต่ายิงสวนทางเอาตัวพุ่งกระแทกเทนชินฮังด้วยความที่ใช้พลังไปมากแล้วก็ร่วงตกไปพร้อมกันต่างคนต่างกำลังลงสู่พื้นครับโกคูก็ใช้พลังคลื่นเต่าชะลอตัวเองสักหน่อยนึงนะให้ลอยได้สูงกว่าเล็กน้อยแต่จังหวะลงครับโกคูไปกระแทกรถก็เลยตกถึงพื้นก่อนส่วนเทนชินฮังเนี่ย landing สวยๆเหมือนจอดที่ดอนเมืองเป็นอันว่าเทนชินฮังเป็นฝ่ายชนะได้แชมป์ งานประลองครั้งที่ ยี่สิบสาม เหลือผู้เข้าสมัครทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนไม่รู้หายไปไหนหมดนะฮะ พวกตัวเอกก็เริ่มโตกันแล้วนะครับตอนนี้ในรอบคัดเลือกเนี่ยเจ้าศึกพลาดท่าแพ้ต่อเถาไปไปในร่างไซบอร์กและยาจิโรเบ้ครับแอบปลอมตัวมาร่วมประลองด้วยแต่ก็แพ้กับตะลุงปริศนาที่ชื่อว่าเชนการแข่งขันคู่แรกครับเถาไปไปร่างไซบอร์กปะทะเทนชินฮังที่ย้ายไปอยู่กับสำนักเต่าแล้วเถาไปไปมีความแค้นอยู่นะเพราะว่าเทนชินฮังก็หักหลังพี่ชายของเขาด้วยจึงทำยังไงก็ได้เพื่อสังหารเขาได้ใช้ดาบที่ซ่อนอยู่ในมือครับโจมตีใส่จนโดนปรับแพ้ฟาวเพราะว่าใช้อาวุธแต่คุณเทนเนี่ยก็ขอสู้ต่อและจัดการเถาไปไปไปได้จอดสนิทโกคูปะทะสาวน้อยนิรนามครับสู้ไปสู้มาก็ได้รู้ว่านี่คือคนที่เคยสัญญิงสัญญากันว่าจะแต่งงานกันตั้งแต่เด็กนะฮะจีจี้นั่นเองโกคูก็เอาชนะไปง่ายแสนง่ายด้วยการต่อยอากาศให้ลมไปกระแทกจีจี้ตกเวทีก็แต่งงานกันในศึกนี้ทันทีง่ายดีแท้พิกโกโลที่มาในชื่อมานจูเนียร์ปะทะกับคูริลินพิกโกโลใช้พลังที่สืบทอดมาจากราชาปีศาจโจมตีใส่คูริลินหนักๆครับหวังจะปลิดชีพแต่ไม่สำเร็จนะคูริลินเองก็เก่งพอและตั้งท่าใช้พลังคลื่นเต่าเฮือกสุดท้ายพิกโกโลไหวตัวทันจึงหลอกล่อด้วยร่างแยกแล้วอ้อมไปที่ด้านหลังครับทุบคุยลินตกสู่พื้นจะลุกยืนก็ไม่ไหวซะแล้วย้ำช้าคนนี้มาทุกปีตกรอบแรกทุกปีครับวันนี้มาเจอกับตะลุงเชนนะฮะที่การโจมตีเหมือนจะฟลุกแต่ไม่ฟลุกดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนลุงขายโจ๊กหน้าปากซอยแต่จริงๆแล้วเขาคือพระเจ้าที่มาสิงร่างมนุษย์เพื่อกำจัดพิโกโรและแน่นอนครับย้ำฉาจะเอาอะไรไปสู้พระเจ้าถึงจะใช้ท่าสุดยอดอย่างบอลพลังจิตติดตามเป้าหมายแต่ไม่เพียงพอจะเอาชนะนะเพราะว่าเชนก็จัดการเคลียร์หยำตกรอบไปเหลือสี่คนสุดท้ายครับโกคูล้างตากับเทนชินฮังแต่ปีนี้พลังของโกคูเนี่ยก้าวกระโดดไปมากเลยขนาดที่ว่าคุณเทนตามความเร็วไม่ทันแล้ว จึงต้องแยกออกมาเป็นสี่ร่างเข้าต่อสู้แต่ในจุดแข็งนี้นั่นคือจุดอ่อนครับเพราะว่าทั้งสี่ร่างก็จะหารพลังกันไปด้วยรวมถึงความเร็วก็จะถูกแบ่งออกไปเพราะฉะนั้นโดนโกคูเก็บเรียบตกเวทีไปหมดมานจูเนียร์ครับปะทะกับเชนหรือจะเรียกให้ถูกก็คือพิโกโลปะทะพระเจ้าในที่สุดก็เป็นไปตามแผนนะเชนเปิดเผยตัวจริงและเตรียมใช้คลื่นสะกดมารขังพิโกโลลงไปในขวดแต่เจ้าปีศาจก็รู้ทันครับใช้ท่าย้อนกลับดึงวิญญาณของพระเจ้าลงมาผนึกในขวดแทนไม่พอแค่นั้นนะหลังจบแมตช์พิโกโลก็กลืนขวดเข้าไปซะเลยทีนี้ตาเชนฟื้นขึ้นมาตัวจริงก็เป็นแค่มนุษย์ลุงธรรมดาธรรมดาหัวเราะแหะๆแล้วก็เดินลงเวทีไปและคู่ชิงปีนี้ครับโกคูได้ปะทะกับมานจูเนียร์หรือพิโกโลนะฮะต่อสู้กันมาอย่างดุเดือดเกินพรรณนาครับพิโกโลใช้พลังขั้นสุดยอดจัดการแต่ยังเอาไม่ลงนะเขาก็ได้ขยายร่างจนใหญ่บิ๊กเบิ้มทำให้ไปเข้าทางของโกคูกระโดดไปเอาขวดมาจากในร่างได้และช่วยพระเจ้าเอาไว้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างสูสีโกคูเกือบชนะพิโกโลก็เกือบชนะเขาปล่อยพลังจากปากจนโกคูแทบตายและสุดท้ายครับโกคูที่แขนขาบาดเจ็บจนขยับไม่ได้ก็โดนจับนอนจัดฉากรอไว้ครับพิโกโลบินขึ้นฟ้าพร้อมกับปล่อยพลังขั้นสุดยอดใส่แต่โกคูของเราเนี่ยแสดงวิชาเหินฟ้าบินหลบแล้วก็พุ่งใส่พิโกโลจนตกเวทีว่าแต่ตรงไหนมันขอบเวทีวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ไงตกเวทีโกคูเป็นแชมป์ในงานประลองครั้งที่ยี่สิบสาม ส่วนการประลองครั้งที่ ยี่สิบสี่ ไม่ได้มีการกล่าวถึงอย่างเป็นทางการทั้งในอนิเมะและมังงะนะครับ แต่ในเซลเกมก็มีมิสเตอร์ซาตานปรากฏตัวออกมาแล้ว โดยบอกว่าเป็นผู้ชนะศึกชิงเจ้ายุทธภพ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงครั้งที่ ยี่สิบสี่ นี่แหละ เพราะฉะนั้นครับจึงเป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้ว่าปีนี้จะมีนักสู้เช่น พุนต้า ชูโปโปวิท คิลล่า ไมตี้มาส และจูที่เป็นรองแชมป์ ส่วนตำแหน่งผู้ชนะก็แน่นอนว่าตกเป็นของมิสเตอร์ซาตาน นอกจากนี้ครับยังเป็นปีแรกที่มีการจัดประลองรุ่นเยาว์นะฮะ โดยหนูน้อยแชมเปี้ยนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนบีเดลลูกสาวของซาตานนั่นแหละ ข้อมูลพวกนี้ก็มาจากการประลองครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่มีการกล่าวย้อนถึง จนมาถึงครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งพวกตัวเอกก็ได้เข้าร่วม ผู้สมัครรุ่นเยาว์ สามสิบห้า คน และผู้สมัครในการแข่งปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ทั้งและโกเทนถูกแยกไปแข่งในงานประลองรุ่นเยาว์นะครับ และทั้งสองคนก็ผ่านเข้ารอบมาได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยทรังก็โม้ว่าจะใช้แขนข้างเดียวต่อสู้ แต่ก็มีช็อตที่โกเทนแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าครับ ทรังก็เลยขอแปลงร่างบ้างแล้วก็ยิงพลังตามน้ำใส่จนโกเทนตกเวที ทรังได้เป็นแชมป์ครับ และตามธรรมเนียมคือแชมป์เด็กต้องเจอกับแชมป์โลกอย่างมิสเตอร์ซาตานเพื่อเป็นสีสันการแข่ง ซาตานเริ่มรู้ตัวแล้วว่าไอ้พวกนี้มันคือคนที่ต่อสู้กับเซลล์นี่นาแปลงร่างได้ มีหวังได้ตายศพไม่สวย ซาตานก็เลยออกอุบายหลอกล่อให้ทรังต่อยเบาๆครับ อืม เบาแล้วแหละ แล้วซาตานก็ทำทีเป็นว่าไอ้หนูหมัดเอ็งหนักจริงๆเลยลุงยอมแพ้แล้ว ส่วนการแข่งของผู้ใหญ่ปกตินะครับ มีการปรับกติกาเป็นการคัดเลือกด้วยเครื่องวัดพลังหมัด และมีผู้เข้ารอบเพิ่มเป็น สิบหก คน ได้แก่คู่แรกครับ คูริลินสามารถเอาชนะพุนต้าไปได้อย่างง่ายดาย คู่ที่สอง มันจูเนียร์หรือพิโกโลเจอกับชิน แต่ยังไม่ทันได้สู้ครับ ก็โดนพี่ชินอ่านใจนะ พิโกโลเองมีร่างของพระเจ้าอยู่ในตัวด้วยก็เลยตังหงิดใจขึ้นมาขอยอมแพ้ทันที คู่ที่สาม ซูโปโปวิทอดีตนักสู้ที่มาในลุคใหม่โกนหัวโล้น แล้วเกร็งทั้งร่างกายปะทะกับบีเดล ปกติซูโปโปวิทเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนี้นะครับ แต่กลายเป็นว่ามารอบนี้เหนือกว่าเยอะมากและไล่ต้อนบีเดลยับเลย ขนาดโดนเตะคอหมุนไปแล้วยังบิดกลับคืนมาได้ แล้วมันก็ไล่ยำบีเดลแบบไม่มีความปราณีก่อนจะโยนออกจากเวทีไป เพราะยาโมเตือนว่า รีบๆจบเกมเถอะเรามีงานต้องทำคู่ที่สี่ครับคิบิโตะปะทะเกรทไซย่าแมนหรือก็คือบทบาทซูเปอร์ฮีโร่ของโกฮังมาถึงบนเวทีคิบิโตะก็บอกให้โกฮังเบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าขั้นสุดออกมานี่แหละความพังของงานปีนี้ครับเพราะว่าเจ้าซูโปโปวิทกับยามูมันก็คือคนที่ถวายตัวเป็นลูกน้องของพ่อมดบาบิดี้และแฝงตัวเข้ามาดูดพลังจากนักสู้พอเห็นระดับพลังของโกฮังก็ตื่นเต้นกันใหญ่รีบปรีไปขโมยมาและนั่นทำให้นักสู้หลายๆคนต้องถอนตัวออกจากการแข่งเหลือแค่ห้าคนเท่านั้นคือมิสเตอร์ซาตานหมายเลขสิบแปดคิล่าไมตี้มาสและจิวคุยไปคุยมาจึงได้ปรับกติกาเป็นแบบ Battle Royale สู้ไปพร้อมกันเลยห้าคนพอเริ่มปุ๊บครับหมายเลขสิบแปดก็ซัดจูตกเวทีส่วนไมตี้มาสก็เล่นงานคีล่าแพ้ไปเช่นกันว่าแต่ทำไมเจ้าไมตี้มาสมันดูเก่งขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปล่ะอ๋อก็นี่คือโกเทนและทรังที่อยากจะสู้กับผู้ใหญ่จึงไปขโมยชุดของไมตี้มาสที่น่าสงสารมาใส่หมายเลขสิบแปดรู้ทันครับเพราะว่าเห็นพลังซูเปอร์ไซย่าภายในเสื้อคลุมเธอจึงใช้กงจักรพลังตัดร่างขาดเจ้าเด็กสองแสบจึงแยกออกจากกันและถูกปรับแพ้ฟาวเอาล่ะเหลือแค่ซาตานแล้วทีนี้คือถ้าจะสู้กันจริงๆเนี่ยผลแพ้ชนะมันชัดเจนอยู่แล้วนะแต่เกิดดีลลับขึ้นเมื่อหมายเลขสิบแปดยอมให้ซาตานชนะเพื่อรักษาหน้าไว้แต่เขาต้องจ่ายเงินให้สิบแปดในจำนวนที่มากกว่าเงินรางวัลซะอีกเออทำไงได้ล่ะเงินหาได้แต่ชื่อเสียงถ้าแพ้ไปละอายเขาเลยซาตานจึงได้เป็นผู้ชนะในปีนี้ ซึ่งปีต่อๆมาครับในครั้งที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ก็มีข้อมูลว่ามิสเตอร์ซาตานก็ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้ทุกครั้งนะฮะโดยมีมิสเตอร์บูครับปราบคนอื่นๆให้แล้วก็มาแกล้งแพ้ซาตานในรอบชิงส่วนครั้งที่ ยี่สิบแปด จะเป็นครั้งสุดท้ายในเนื้อเรื่องหลักนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คนครับที่เข้ารอบมาได้แก่หลานปังปะทะโมเคโคโกคูปะทะอูบุกัปตันชิเก้นปะทะคิราโน่เบจิต้าปะทะน็อกมิสเตอร์บูปะทะโกเทน ทรังปะทะโอโตโกซุกิหรือตุซี่และสุดท้ายเป็นมิสเตอร์ซาตานนะครับแชมป์เก่ารอเจอในรอบชิงอย่างเดียวแต่จริงๆเราก็จะได้เห็นแค่ปังเอาชนะโมเคโคเพราะว่าในแมตช์ที่โกคูเจอกับอูบุเนี่ยพวกเขาก็พากันไปฝึกฝนพิเศษตัดจบเนื้อเรื่องไปเลยในมังงะในภาคหลักก็มีเท่านี้นะครับแต่ถ้าในเกม Dragon Ball Online จะมีศึกชิงจ้าวยุทธภพครั้งที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ซึ่งแชมป์ก็เหมือนเดิมครับคือมิสเตอร์ซาตานโดยมีรองแชมป์คือมิสเตอร์บูกล่าวถึงขึ้นมาในเนื้อหาของเกมด้วยส่วนใน Dragon Ball จี ที ครับมีครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะฮะซึ่งไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากมายแต่เป็นเหมือนการอำลามากกว่าครับรายชื่อผู้เข้าแข่งขันก็ไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการหรือการแข่งเนี่ยก็ตัดสลับไปมาลองเดาดูว่าใครชนะจะใครซะอีกแล้วก็ซาตานเจ้าเก่าโดยรองแชมป์คืออูบุที่ใช้นามแฝงว่าปาปายาแมนหลังจากนั้นทิ้งเวลามาอย่างยาวนานครับผ่านมาหลายรุ่นหลายชั่วอายุคนจนมาถึงครั้งที่ หกสิบสี่ ครับก็มีแมตช์สำคัญการแข่งขันรุ่นเยาว์ครับโกคูจูเนียร์เจอกับเบจิต้าจูเนียร์ซึ่งเป็นรุ่นหลานเหลนโหลนไปแล้วและเช่นเคยครับมันไม่ได้มีไทม์ไลน์ไล่เรียงความสำคัญของการแข่งขันแต่เป็นแค่ส่วนประกอบสั้นๆเท่านั้นใน part หนึ่งของภาค จี ที โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับศึกชิงจ้าวยุทธภพที่ผมหาข้อมูลมาทุกครั้งที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องแล้วก็มีของแถมที่พูดถึงจากในเกมบ้างเล็กน้อยคลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนนะฮะหากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรา Watchemall กันได้และกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปกับการ์ตูนมากมายหลากหลายแนวสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอใหม่สวัสดีครับ